อ่าอ่ามาแล้วมาแล้ว ตัดให้กินนะครับผม ตามกันต่อครับผมสวัสดีครับผม ก็อย่างที่บอกนะครับเดี๋ยวพามาเล่นกับ พ่อหนุ่มน้อยแฟนต้าไอแฟนต้าของเรา มาตรงนี้ก็เดี๋ยวนะครับขออนุญาตตั้งกล้องก่อน ได้ข่าวว่าป่วยนะครับท้องอืดนั่นเอง นะครับก็เลยแวะมาดู มาเยี่ยมมารับชมเขาหน่อยนะครับผม เห็นผมเขาก็จะสวัสดีนะครับ งาทิ่มดิน ดูดูเป็นอย่างไร จะทำอย่างไร เอาละฮึบ ฮึบเนี่ย ก็เริ่มจะดู เดี๋ยวขออนุญาตตั้งกล้องก่อนนะครับผม ขออนุญาตตั้งกล้องก่อนใจเย็นๆนะพ่อหนุ่ม เสียมาแล้วเสียมาเสียมา สวัสดีสวย สวัสดีสวย สวัสดีสวยกัน เอา นี่นะครับผมแวะมาดูพ่อหนุ่ม น้อยกันบ้างครับผม ก็เห็นพ่อควานบอกว่า ท้องอืดอีกแล้วนะครับผมไม่รู้ว่ากินอะไรนะครับ กินอะไรมานะครับท้องอืด หนึ่งวันเต็มๆนะครับผม ดูครับผอมเลยนะครับ ตอนนี้ก็ดูจากลักษณะท่าทางก็ อย่างที่เห็นครับผมน่าจะหายดี นะครับเพราะว่าพ่อควานก็ได้ทำการ รักษาเบื้องต้นไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผม อ่า รู้สึกว่าท้องอืดนี้จะเป็นสองครั้งแล้วนะครับสำหรับ หนุ่มน้อย แฟนต้านะครับ ครั้งก่อนนั้นก็ อ่าหลายวันอยู่นะครับผม หนักเหมือนกันนะครับ ตอนนั้นก็เป็นการทั้งซุ้มกันเลยนะครับผมเป็นทั้งสี่เชือกกันเลยนะครับ แต่ก็ หายนะครับหายเป็นปกติแล้วนะครับ ตอนนี้ก็ร่าเริงอย่างที่เห็นเลยนะครับ มาหาเขาก็ เอาอาหารให้นะครับ แต่เขาก็จะซ่าอยู่ในกกหลักแหละครับผมประจำนะครับแต่เวลาเดินออกมานะครับ แทบจะยืนเหยียบเท้าผมนะ หลายๆคลิปนะครับพวกควานเล่นงานนะครับโดนพวกควานแกล้งบ้างล่ะนะครับผมปล่อยนะครับปล่อยให้เดินมาหาผมเลยนะครับ พวกควานก็บอกว่าไม่มีอะไรไม่มีอะไรครับอยู่เฉยๆนะครับ ก็อย่างที่เห็นตามคลิปเลยนะครับ วันนี้ก็มาดูอาการนะครับ ว่าเป็นยังไงบ้างร่าเริงหรือยังนะครับ ก็ตามที่เห็นณตอนนี้เลยนะครับ แต่ก็จะดูแลผอมไปนิดนึงนะครับผม เพราะว่า ท้องอืดนะครับ บางครั้งหญ้านะครับผม เนี่ยจะแจกน้ำมนต์ผมอีกแล้ว จะแจกน้ำมนต์ผมอีกแล้วนะครับผมนี่ สำหรับหนุ่มน้อย มาทีไรโดนแจกน้ำมนต์ประจำนะครับ แต่ผมก็โยนอาหารให้เขาประจำเหมือนกัน ทุกครั้งนะครับ มาหาเขา ต้องมีอาหารติดไม้ติดมือมาให้ สายโยกครับผมยืนโยกตลอด <coughs> ปีนี้รู้สึกว่า หนุ่มน้อยนะครับพายธันวาไอ้พาย <laughs> แฟนต้าครับผมพายแฟนต้ารู้สึกว่าจะโดน โรคเล่นงานเยอะนะครับผมท้องอืดก็โอ้สี่ห้าครั้งนะครับผม แล้วก็ถ่ายท้องด้วยนะครับผม ถ่ายท้องนี่ก็เยอะเหมือนกันนะครับ ท้องอืดมันแบบมีหลายครั้งนะครับบางครั้งก็เป็นวันเดียวนะครับนิดๆหน่อยๆนะครับก็ หายนะครับผม จะแจกแต่น้ำมนต์เออ จะแจกแต่น้ำมนต์เลยนะพ่อหนุ่มนี่ ดีนะครับที่ไม่รู้จักโยนของใส่นะครับผม ก็เลย ไม่ต้องระแวงนะครับให้มากขึ้น <laughs> มาเป็นหนุ่มน้อยธันวานะครับ หลานตาแก้วนะครับก็ โยนได้โยนดีนะครับผมถ้าไม่มีอาหารให้นะครับ แม้กระทั่งโยนอาหารให้ยัง โยนของใส่นะครับผม นี่แหละครับอีกหนุ่มหนุ่มรอ ซุ้ม อ่าพี่สายันหรือว่าซุ้มพระครูบุญมานะครับ มีด้วยกันสี่เชือกด้วยกันหมู่บ้านยี่สิบหลังหลังสุดท้ายเลยนะครับผม ท่านใดสนใจนะครับอยากจะแวะเข้ามาเยี่ยมมารับชมนะครับก็เรียนเชิญได้นะครับ สายโยก โยกตลอดครับผมโยกยี่สิบสี่ชั่วโมง เอาละ จะมาแจกน้ำมนต์ผมอีกแล้วจะแจกน้ำมนต์ผมอีกแล้วครับท่าน ดูสายตา สายตาน่ากลัวนะครับ <laughs> น่าเกรงขาม แต่เวลาเดินออกจากกกหลักก็ นิสัยดีนะครับผม ถ้าเป็นเชือกอื่นนะครับผมโดนงัดไปเนิ่นนานแล้วผมว่านะครับผม ตอนนี้พ่อควานก็ ทำการเอาแต่ละเชือกออกกกหลักอยู่นะครับผม หนุ่มน้อยหนุ่มน้อยปีหน้าก็โตเต็มตัวแล้วนะครับปีนี้เขา มีอาการน้ำมันไหลเหมือนกันนะครับเนื่องจากอาหารอุดมสมบูรณ์นะครับ ปีหน้าน่าจะตกมันนะครับ สอบถามพ่อควานนะครับ น่าจะ ตกมัน โยกได้โยกดี ยุงก็เริ่มจะเยอะครับผมค่ำๆมานะครับบริเวณนี้นะครับ ไม่รู้ว่าหนุ่มแฟนต้าพ่อควานเอาไปอยู่ตรงไหนนะครับ เพราะว่าด้านหลังผมรู้สึกว่าจะ ไม่เห็นร่องรอยนะครับผม โยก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  กินแค่นั้นพอนะจ๊ะ โอเคเดี๋ยวเดี๋ยวตัดให้เขาอีกสักรอบก็แล้วกันนะครับผม ลดความเกรี้ยวกราดเขาลงนะครับขออนุญาตแป๊บหนึ่งนะครับผม ขออนุญาตไปตัดหญ้าให้เขาก่อน อยู่ซื่อนะพ่อหนุ่ม อยู่ซื่อ น้ำแจกน้ำมนต์นะ ตัดให้เขาก่อนนะ อ่าอ่ามาแล้วมาแล้ว โอ้มืดแล้วครับผม มืดตึบตื้อเลย ตัดให้กินนะครับผม วันนี้ก็มาตามดูนะครับผมว่า ท้องอืดนะครับเป็นอย่างไรนะครับ ตอนนี้ก็ <coughs> อย่างที่เห็นนะครับผมหายดีแล้วนะครับ ลาเลยเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ โยกตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงจริงๆนะครับ ช้างเด็กก็จะกินได้นะครับนี่ ลำนะครับ แก่ๆนะครับ ก็ ยังพอเคี้ยวได้นะครับ ตาม อายุแล้วครับผม โอเคครับผม คลิปนี้ก็พามาดูนะครับ มาเยี่ยมเยียนนะครับ อาการ ป่วยของน้องนะครับ จากอาการท้องอืดนะครับผม มาดูว่าเป็นยังไงนะครับ ก็อย่างที่เห็นครับผมร่าเริงดีนะครับ ขอบคุณทุกท่านมากๆครับผมที่เข้ามาเยี่ยมมารับชมนะครับ ยังไงก็ฝากกดไลค์กด ซับสไครบ์ นะครับ เป็นกำลังใจให้กับช่องของเรากันด้วยนะครับ มีอะไรสงสัยนะครับร่วมพูดคุย สอบถามกันได้นะครับ อยากรู้อยากเห็นก็บอกกล่าวกันนะครับ คลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้ครับผม เดี๋ยวเจอกันใหม่โอกาสหน้า สวัสดีครับ